วันนี้น้องกริดกินข้าวผัดไข่ใส่เม็ดถั่วลันเตานะคะแล้วก็มีไข่เจียวด้วยประตูของแม่จะมีของห้อยตลอดเลยนะกินสิครับลูกมีของห้อยตลอดเลยอร่อยไหมครับกิดอร่อยไหมลูกอุ้ยกินไข่มือก็ถือชีสด้วยนะถือชีสแหละ อม่มมมมมมข้าอร่อยไหมล่ะอร่อยไหมครับแบบนี้เออ